นวนมากและที่ตามมาจากการจัดงานดังกล่าวก็คือความสกปรกและขยะสิ่งปฏิกูลจำนวนมาก ในวันนี้ทางกรุงเทพมหานครจึงจัดให้มีการทำความสะอาดครั้งใหญ่หรือ Big Cleaning โดยส่งเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดพร้อมรถฉีดน้ำจากเขตที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเขตปทุมวันเขตยานนาวาเขตสาทรและเขตบางรักเข้ามาทำความสะอาดท้องถนนตลอดความยาวของถนนสีลม โดยการทำความสะอาดส่วนใหญ่จะเป็นการล้างคราบแป้งดินสอพองสีต่างๆที่นักท่องเที่ยวนำมาเล่นตลอดช่วงสามวันที่ผ่านมาพร้อมกับการเก็บขยะมูลฝอยที่เหลือทิ้งจำนวนมากทำให้สภาพพื้นถนนและบริเวณโดยรอบกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ขณะที่มีการเปิดการจราจรให้รถวิ่งได้ตามปกติแล้วเช่นกันโดยถือว่าสภาพการจราจรในวันนี้ยังคล่องตัวแต่เริ่มมีรถกลับเข้ามาวิ่งมากขึ้นอันเนื่องมาจากคนทยอยกลับจากต่างจังหวัดเข้ามาทำงาน ในพื้นที่ถนนสีลมนี้นะครับก็ว่าบ้านที่มีอยู่เป็น แล้วก็เริ่มมีพนักงานบางบริษัทกลับงานแล้วนะครับ ขณะที่บางบริษัทยัง แล้วก็ยังไม่เปิดทำการจึงเห็นผู้คนไม่มากนักเหมือนเช่นวันทำงานปกติ แต่หลังจากนี้ไปหลังจากเสร็จสิ้นเทศกาลหยุดยาวอย่างสงกรานต์แล้วคาดว่าย่านนี้จะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับแล้วก็จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือว่าเป็นถนนธนิยานะครับซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้มี เป็นจุดสุดท้ายแล้วก็เมื่อประมาณห้านาฬิกาที่ผ่านมาแล้วก็ด้านหลังของผมก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดนะยังความสะอาดอยู่นะครับและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ถนนสีลมครับคุณเกษริครับ